สามคาถาปลดหนี้ที่ครูบาอาจารย์เคยบอกแอดมินบ้านโคตรรวยไว้นะคะ ให้ทุกคนสวดทุกวันและขยันทำงานลองทำดูไม่เสียหายอะไรค่ะ วันนี้นะคะคาถาปลดหนี้ถ้าใครที่มาหากินไม่ขึ้นมีหนี้สินหนี้เวรหนี้กรรมลองทำตามนี้ดูนะคะ วันนี้ให้ตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วให้สวดว่าท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้านางสาวจุดๆนายจุดๆได้ติดหนี้ท่านเท่าใดเวลาใดตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนาข้าพเจ้าขอปรารถนาว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะขอทยอยใช้หนี้คืนให้ทุกบาททุกสตางค์จนกว่าจะหมดและขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อความสุขความเจริญของข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเทอญหลังจากนั้นให้นั่งสมาธินะคะ โดยถือเหรียญหนึ่งบาทไว้ในมือค่ะ เสร็จแล้วเอาเหรียญหย่อนลงในกระปุกหรือว่าถ้วย ใส่แบบนี้ทุกวันทุกวันจนครบสี่เดือนนะคะ แล้วเอาเหรียญทั้งหมดค่ะ ไปทำบุญทำทาน ห้ามนำไปซื้อของ